พวกเรานักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สาขาวิชาการพัฒนาชุมชน แขนงสวัสดิการชุมชน และแขนงพัฒนาสังคมนะครับ ซึ่งวันนี้พวกเราก็ได้มาเรียนรู้วิถีชีวิตของพวกซาไกนะครับ เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกันนะครับ เขาบัดสีกลองนะเนี่ย คนนั้นจากตะวิแต่รู้ไป ลักษณะของพวกเขาก็จะแต่งตัวเหมือนเราแบบนี้เลยนะครับ ตอนนี้ คือวัฒนธรรมของเขาก็ไม่ได้เปลี่ยนไป แต่ว่าชาวบ้านเอาเสื้อผ้ามาให้เขาก็ดูจากการแต่งตัวของชาวบ้านแถวนี้นะครับ วิถีชีวิตเขาก็จะอยู่แบบนี้ครับ ตื่นเช้ามาก็จะมานั่งดูโทรทัศน์ พอช่วงเย็นก็กลับไปที่พักของพวกเขานะครับ ที่ในป่าบนภูเขาครับ นี่คือวิถีชีวิตของพวกซาไกชนเผ่ามานินะครับ ที่เทือกเขาบรรทัดจังหวัดพัทลุงครับ
สวัสดีค่ะ เรามาดูซาไกกันนะคะ วันนี้น้องคณะตามมาเลยค่ะ
<coughs>
แค่มึงไงดีๆอ่ะ
อะไรนะ
วันนี้เขากำลังมีความรักอยู่ เขาเดินเลียบไม่ เดี๋ยวปีก็บอก ทำเลยที่คนตกไปอยู่ดี
เด็กๆอยู่บนต้นไม้ ตัวยังเล็กนิดเดียว
ฝนตกไม่เปียก ฝนตกไม่เปียกเหรอคะ
นี่ชีวิตการเป็นอยู่ของพวกเขานะครับ
อ๋อ
เปียกไหม เปียกไหม ฝนรั่ว อ๋อ ผ่านปะ โอ้
เขาไม่เปียกอ่ะ เออ เขามีต้นไม้บังไง เขามีต้นไม้บังไง
ตัวเล็ก
เบาๆ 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 สาดไปนะ เบาๆ อ๋อ นี่เบาๆ ที่แปลกเลย
เนี่ย
ไม่เปียกมาต้นไม้เนี่ย แปลกจัง ตกหนักเลยนี่คุณ
เปียกนะ
นิดไหม
นก เอ้า ร้องไง ร้องแล้ว เอ้า ร้อง ไป บ๊ายบาย นี่ครับ